ตัวนี้นะครับ เอาเป็นฟังก์ชันเด็ดที่สุดก่อนเลยนะครับทำเป็นสปริงเกอร์แบบนี้ได้นะครับ มันจะเป็นพ่นระยะแบบ เป็นฟู่ๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับสปริงเกอร์เลยนะครับ แต่ละเอียดกว่ามากนะครับ รีวิวการรดน้ำต้นไม้แบบประหยัดเวลานะครับ มันจะเป็นหัวพ่นแบบสปริงเกอร์นะครับ เป็นฟู่ๆแบบนี้ แน่นอนว่า เปียก แล้วก็รดได้อย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ เหมือนฝนตก และที่ความ พิเศษของมันก็คือ เราไม่ต้องถือครับ เราไม่ต้องจับครับ ลากสายยางมาเป็นเส้นทางอย่างเดียว แล้วในเวลาเดียวกันนะครับ ระหว่างรอจุดนี้ให้มัน ชื้นที่สุดนะครับ ที่มันเปียกเยอะที่สุดนะ เราก็สามารถนี่ครับ มาเกี่ยว ใบไม้นะครับ เกี่ยวใบไม้รอได้ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะ เนี่ยครับ มันสะดวกนะครับ กำลังจะบอกว่าหัวรดน้ำตัวนี้ครับ มันปรับได้หลายโหมดมากครับ แล้วโหมดที่ผมชอบที่สุดก็คือโหมดนี้ครับ เนี่ย ปล่อยมันครับ เราก็มาทำอย่างอื่น หรือว่า แวะไปทำกับข้าว <laughs> แต่หลายท่านอาจจะบอกว่าเปลืองน้ำนะครับ ก็ใช่ ถ้าเราลดเฉพาะจุดนะครับ เราก็จะเน้นๆไปได้เลยใช่ไหมครับ แต่ ถ้าคิดว่าจะลดทั่วทั้งบ้านอยู่แล้วครับ ก็ใช้ตามนี้นะครับ ติด มา เนี่ยครับ ผมก็แค่ลากสายยางมาอย่างเงี้ยครับ เราไว้ที่จุดที่ไกลที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นจุดๆแบบนี้ครับ ห่างกันทีละ 2-3 เมตรก็ได้นะครับ อย่างนี้นะ สะดวกนะครับ หัวปรับนี่ก็คือ <coughs> เดี๋ยวไปดูวิวใกล้ๆกันนะครับ ว่ามันหมุนได้นะครับ มันหมุนเพื่อนอนอย่างนี้ได้นะ แล้วก็โหมดปกตินี่ก็ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับ ลากมาถึงจุดนี้แล้ว เมื่อกี้ลึกสุดพวกข้างในนู้นน่าเปียกหมดแล้วครับ เปียกชุ่มหมดละ อันนี้ก็คือ เอียงได้นะครับ คือฝั่งนี้ครับ มันเป็นหน้าเฉลียงบ้านนะ หน้าระเบียงบ้าน ผมก็เลยเอียงหัวครับ ให้มัน นะครับ ยิงมาทางนี้ <laughs> เข้าต้นไม้ต้นนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อะแดปใช้ได้เนาะอันนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวก็ลากมาเรื่อยๆครับมาจนมาถึงโซนหน้าบ้านเนี่ยครับ ก็จะชุ่มหมดนะครับไม่ต้องจับถือเองนะอันนี้ฟีลลิ่งแบบว่า จะได้ทำอย่างอื่นไปได้ด้วยเนี่ยครับนี่ก็ผมก็กวาด ใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้มันสะดวกนะ นี่ไปนั่งเล่นมือถือรอเลยนะครับเนี่ย <chuckles> สะดวกสบายนะครับเนี่ย แนะนำนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆถ้า ไลฟ์สไตล์ในการ รดน้ำต้นไม้เป็นแบบไหนนะครับก็ตัวนี้ก็ support หมดแหละมีหลายหัวหลายระดับอันนี้สิ่งที่พิเศษที่สุดของรุ่นนี้ก็คือตัวนี้ นะครับปรับหัวนอนเป็นสปริงเกอร์ได้นะครับ โอเคนะครับ มาถึงสวนหย่อมด้านหน้านะครับนี้โซนสุดท้าย ระยะทำการก็ ประมาณ 2-3 เมตรมั้ง <chuckles> นี่ครับ นั่งอยู่นะครับนั่งอยู่ระเบียงครับดึงสายเอาครับ มา เพิ่มระยะทำการนะครับ ไม่ยากเลยนะครับค่อยๆขยับนะครับ หัวฟู่สปริงเกอร์แบบนี้ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ เนี่ยมาถึงระยะนี้เลย นะครับตกไกลนะครับ แต่มันมีเทคนิคในการเข้าไป service ตรงนู้นนะครับเหมือนว่าจะเข้าไปปิดยังไงจะขยายมันยังไงถ้ามันดึงมาแล้วมัน ก็เนี่ยครับจับสายนะครับ แล้วก็หมุนครับหมุนนะครับมันก็จะพลิก เอียงอะ เอียงหมุนกลับก็เอียงนะคือมันทำได้ครับสายยางเรานี่สายแข็ง เนี่ย ก็ถ้ามันดึงมาแล้วมันพลิกซ้ายพลิกขวานะครับเราก็หมุนสายยางเอานะครับ แต่ถ้าเราจะเดินเข้าไปปิดล่ะเราก็เปียกสิใช่ไหมครับ นี่ครับเราจะมาบอกเทคนิคสำคัญนะครับ เราเก็บไว้ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ วิธีการนะครับ จับมานะครับ กดสวิตช์ ไม่ใช่ครับหักเลยครับหักสายยางนะครับโอ้ย นี่ แล้วก็เดินเข้าไปครับแล้วก็จับไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็สามารถขยับมันได้หรือกดปุ่มปิดได้ นะครับ อ่ะทำเลย ทำให้ดูเลยนะครับเนี่ยหักสายยางเดินมานะครับ แล้วปุ่มปิดมันก็อยู่ตรงมือนี้ครับ เรียบร้อยปล่อยนะครับปล่อยสายยางอันนี้ผมคลายแล้วนะ เนี่ยคลายสายยางแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำไม่ออกมาละ เนี่ยครับเทคนิคง่ายๆนะเราประยุกต์ใช้กับเครื่องมือของเรานะ ไอหัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะกว่าจะมารีวิวนะ วิธีการกลับหัวมันนะครับก็คือนี่หมุนกลับครับ นะเป็นปกติแล้วนะ เป็นปกติละ มีหลายโหมดครับ เนี่ยเอาโหมดแรกก่อน นี่ อันนี้คือผมหมุนกลับมาแล้วนะครับ ดูนะครับ ตะกี้ตรงนี้ครับ สปริงเกอร์นะครับ วางพื้นตามรูปเลยครับ อันนี้ก็ฟู่แบบ เห็นสายรุ้งอ่ะ อันน่าเห็นสายรุ้ง โอ้โห สายรุ้งอย่างชัด อันนี้เอาไว้สำหรับพวกดอกไม้อะไรเงี้ยในกระถางอะไรนะครับ แล้วก็อ่ะปิดก่อน หัวอีกแบบหนึ่งก็คือ shower นะ เพื่อนนิดนึงนะครับ ขอไปเนี่ย shower นะครับ ปกติผมจะใช้โหมดนี้ครับ ดู นี่ครับ ต้นไม้ไม่ตายครับ ขึ้นสูงได้นะครับ นี่ครับ เดฟ ลดเข้าไป คือน้ำมันจะออกเยอะครับ แล้วก็ลดได้เร็วนะครับ อันนี้ เราใช้ shower กัน มาตรงนี้ นี่ครับ ดอกไม้ที่สูงๆครับ นี่ มันสะดวกนะ ผมว่ารุ่นนี้ น่าจะคุ้มค่าราคาสุดแล้วนะครับ ที่ซื้อมา นะครับ shower มันไวนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ต้นไม้เราอะ หักงอเนาะ มันไม่แรงเกินไป แล้วก็รดน้ำได้ปริมาณมากๆนะครับ ลงไป เติมน้ำในกระถางยังได้เลยครับ เติมน้ำในกระถางนะครับ ก็ใช้โหมดนี้ได้เหมือนกันครับ น้ำมันก็จะไม่ขุ่นนะ โอเค ไปดูโหมดต่อไป มันสกปรกนะ ล้างล้าง ล้างล้างล้าง โอเค โหมดต่อไปเรามาใช้ หมุนกันครับ แค่หมุนอย่างเงี้ยครับ โอ้โห นี่โหมดแรงสุดนะครับ ดูครับ เป็นตัว I เป็นตัว T เนี่ย นี่ เอาไว้ยิงระยะไกลนะครับ อันนี้ก็คือโหมดสายยางปกติเลยแหละ อันเนี้ย เอาไว้ฉีดผนัง ให้ดินที่มันกระเซ็นใส่ครับ หลุดออกมาได้ ระยะทำการมันไม่ใช่ธรรมดานะครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำเราแล้ว อ่ะ นั่น โน่นนะ หลังโน่นนะ แล้วปกติถ้าเราขี้เกียจนะครับ เราก็เอามือนี่ครับ เหมือนบ้านเราเลย มันสายยางหัวธรรมดาบ้านๆเลย เอามือแตะไปก็ อ่ะ เล่นได้หมดนะครับ เนี่ย ใช้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน <coughs> อันนี้แล้วแต่เทคนิคปลายนิ้วนะครับ โอเค มาโหมดต่อไปก่อน แรงนะครับเนี่ย ฉีดโคนต้น โหมดต่อไป อ้าวหมดแล้วครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็โหมดแบบนี้แหละ ฟู่ละระยะไกล แบบที่เราหมุนนะครับอ๋อโอเคมาสาธิตวิธีการหมุนก่อน เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีรอย เราก็แค่บิดหัวมันอย่างนี้ครับ บิดหัวมันปุ๊บปั๊บ นะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ เป็นออกข้างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วครับเขาให้เราวางมีอย่างเงี้ยครับ วางกับพื้น แบบนี้ พอเราจะเริ่มใช้งานใช่ไหมครับ เราก็อย่าลืมครับ เราต้องมาหักสายยางก่อน เหมือนทำย้อนกับเมื่อกี้นะ สมมติระยะนี้แล้วกัน ต้องเป็นระยะไกลนิดนึงอะครับ คือเราต้องเผื่อสายยางไว้ยาวๆนะ เผื่อเราเดินหนี หักสายยางครับ โอ้ย นิ้ว ใช้หัวเข่าเป็น <laughs> โอเค หักแล้วนะ แล้วเราก็เปิด ก่อน โอ้โห กระเด็นใส่นิดนึง <laughs> เสียหายหมด โอเค มันน้ำมันค้างอยู่นะ ลืมกดทิ้ง นี่นะครับ กดแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็เดินหนีถอยออกมา พ้นระยะมันละนี่นะพ้นระยะก็ปล่อย นี่ครับ ก็วิธีการใช้งานมันจะง่ายแบบนี้นะเพื่อนๆ เลยเอามารีวิวให้ดูเนาะ เดี๋ยวสาธิตตอนที่ใช้งานด้านข้างๆบ้านให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มจากจุดที่ยาวที่สุดของสายยางก่อนนะครับ แล้วค่อยๆดึงมาดึงมาดึงมา เราไม่ต้องหักสายยางเข้าไปในพื้นที่บ่อยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์นี่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เราไว้ด้วยนะครับ ผมจะเริ่มรีวิวอุปกรณ์ต่างๆในช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ